วันนี้เป็นวันที่ 12 นะครับ เป็นวันที่ 2 ของการลอกคลองครับ มาจากโน่นครับ เรามัวแต่ซ่อมโซ่นะครับ โซ่ขาด เลยเสียเวลาไปครึ่งวันนะครับ เพิ่งได้ลงมือนี่แหละ ก็เหลือประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆ ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ถึงตรงมุมต้นนี่แหละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ อากาศร้อนมากเลย ร้อนมากวันนี้ กัดเนี่ยตรงบ้านละเอ้อนะครับ บ้านน้ำขุ่น สลักโซ่เนี่ย เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าดินมันติด เราไม่ได้ปั่น ลืม เลยเดินปั๊บ ขาดดังปั้งเลย โอ้ เราลืมปั่นนะครับ ดีแล้วนะครับที่มันไม่ขาดในร่องที่เราลงเมื่อวาน ขาดอยู่ข้างบน เรายังโชคดีหน่อย โอ้ เมื่อกี้นี่ก็ได้ปลาไหลไปสามสี่ตัวนะครับ ตัวยังใหญ่เลย ขยันมัวแต่ซ่อมแมคโครเลยลืมถ่ายนะครับ ใส่โซ่เสร็จก็จวดต่อ เสร็จก็เขียวเหนียวซับนะครับ ไปลอกบ่อปลา ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้นแหละครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จแล้วหรือยัง ยังไม่รู้เลย ฝั่งนี้นี่น่าจะไม่มีปลาไหลแล้วมั้งนี่ ดูท่าทางน่าจะไม่มี ไม่มีรูเลย เมื่อวานนี่โกยหญ้าออกเนี่ย โอ้ย รูผุดเต็มเลย พรุ่งนี้ก็หยุดนะครับ ประมาณ 4-5 วัน ก็ทำงานต่อ น่าจะไม่มีละมั้งเนี่ย ตรงนี้ดินทรายล้วนๆ เลย ไอ้ตรงฝั่งข้างท่อตรงนั้นนะ ดินมันจะนุ่มหน่อย ไหล มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย ตัวบิ๊กๆ เลย ไซส์สองตัว 2 โลกว่านะ โอ้ ไซส์ตัวเกือบโลอ่ะ ประมาณ 6-7 ขีดน่ะ ไอ้ตรงนี้ไม่มีแน่นอน มีดินไปแล้วมัน มีแต่ดินทรายเลย อากาศร้อนครับวันนี้ โอ้ มีลมแล้ว มีลมแล้ว โอ้ ดูสิ ถ้าได้ลมอย่างนี้มา วืดวืดวืดนี่ สบายหน่อย แต่ลมข้างล่างนะครับ ข้างบนไม่มีลมเลย ดูดิ ต้นไม้ไม่กระดิกเลย โอ้เย็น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  อันนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง เมื่อวานนี่ได้ปลาไหลเยอะนะครับ เราก็ไม่ได้กินเองเท่าไหร่หรอก อาศัยแจก ถ้าขายนี่ น่าจะ1,000-2,000นะครับ ถ้าคนรู้จักขาย พร้อม กดลงอีกนิดหน่อย กดลงอีกนิดหน่อยมันเชิดขึ้นเนี่ย เออมานั่นแหละ ใส่ข้างไปนู้นอีกเลย พร้อม พรุ่งนี้นี่ น่าจะเล่นน้ำสบายนะครับ ร้อนๆอย่างนี้นี่ ก็ ฝากคนดูเล่นน้ำนะครับดูแลตัวเองด้วย หาอะไรป้องกันตัวเองให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่า น้ำลึกนี่ต้องใช้ เสื้อชูชีพนะครับ แถวห้วยระไซนี่น้ำน่าจะเย็นๆอยู่ พอเล่นอยู่ อาหารก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ พรุ่งนี้นี่ไม่แน่นะ ป๊ายันอาจจะไปเที่ยวห้วยระไซอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ถามเสี่ยบงก่อนว่าเสี่ยบงจะไปไหม ดูท่าทางแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีเลยปลาเหลา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์ครับ กดติดตามป๊ายันแม็คโครด่วนครับ สวัสดีครับ